สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขนำลาภอาจารย์ช้าง งวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 5 เด่นรอง 8 3 เลขชุด 3 ตัว 583 572 836 850 874 524 547 328 372 356 เลขชุด 2 ตัว 50 52 54 58 81 83 84 89 31 32 37 38 ระวังเลขเบิ้ล 55 88 33 ในงวดวันที่ 1 มีนาคม เลขเด่น 7 เข้าหลัก 10 ล่าง เลขเจาะใจลุงหวัง งวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 9 5 เลขชุด 2 ตัว 93 94 95 97 31 34 35 37 ชุด 3 ตัว 3 9 4 ในงวดวันที่ 1 มีนาคม เลขชุด 2 ตัว 79 เข้า 2 ตัวล่าง ลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่อง งวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 0 2 9 เลขชุด 2 ตัว 01 04 05 21 24 25 91 94 95
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ